ก่อนที่ โยมเพนจะออกไปทำงานนะก็คือไปยกพระเข้าโบสถ์นะที่วัดสิริมงคลนะคะ เพื่อนของโยมเพนนะแล้วก็คุณแม่นะเป็นแม่ของเพื่อนนะคุณแม่ยุพาหล่อทองคำนะคะท่านก็ป่วยนะแล้วก็อาการน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะอยู่ที่โรงพยาบาลนะเพื่อนฝาก เงินมาร่วมบุญในการยกพระประธานในครั้งนี้สามร้อยบาทนะคะแล้วทุกคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคุณแม่ยุพาหลอดทองคำเพราะว่าช่วงนี้นะคุณแม่ก็จะนะ ทำบุญนะฝากโยมเพนทำบุญบ่อยมากเลยนะเพราะว่า สิ่งที่น่าอัศจรรย์ของพลังแห่งบุญทุกครั้งนะคะ เวลาคุณแม่ป่วย ช่วงนี้นะคะคือจะ ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญด้วยตัวเองเพราะว่าป่วยอยู่โรงพยาบาลนะลูกสาวนะ คุณชมพูพันธ์หลอดทองคำนะก็จะฝากเงินนะมาให้ โยมเพนได้ร่วมทำบุญไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรตอนเช้าหรือว่าเป็นการ ถวายลูกนิมิตหรือว่าล่าสุดนี้ก็เป็นการยกพระพุทธรูปเข้าโบสถ์นะคะ อาการของคุณแม่ไม่ดีเลยค่ะแต่พอ ได้ร่วมบุญทุกครั้งนะ คุณแม่ก็จะนะลืมตานะอาการของคุณแม่ที่จะต้องนำส่งโรงพยาบาลทุกครั้งก็คือจะนอนนิ่งๆไม่ยอมลืมตานะแล้วก็ซึมนะอาจจะมีการติดเชื้ออยู่เป็นเนืองนิดนะเพราะว่าภูมิคุ้มกันของคุณแม่ไม่ค่อยดีเพราะคุณแม่แก่แล้วนะคะทุกครั้งนะที่ได้กระซิบข้างๆหูว่าได้ร่วมบุญนั้นร่วมบุญนี้คุณแม่จะลืมตาแล้วก็มีพลังลุกขึ้นมาแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลกลับมาพักฟื้นที่บ้านได้ทุกครั้งเลยนะวันนี้ก็เลยนำภาพนะอของคุณแม่ที่ได้ร่วมบุญนะยกพระประธานเข้าโบสถ์นะเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาทมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ยุพาหล่อทองคำด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ